สวัสดีค่ะมื้อนี้อีสานบ้านนา Mayka Channel นะคะ มื้อนี้มาฉีด4x100กับไอ้สตอปลงหัวแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไอ้สิพาไปเบิง หัวเด้อค่ะ มันได้4 เดือนกว่าไหมค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิงหัวว่าสิขนาดใดเนาะค่ะ ต้นกะ ท่วมหัวแล้วพี่น้องอาจสิ ภาพเคลื่อนไหวบ่ ค่อยนิ่งปานใดเนาะค่ะ ใส่มือถือเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้เอาไมค์มาไหมค่ะ เลยว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมันไอ้ ก็สิสั่นๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหัวเด้อค่ะ พี่น้อง ว่าสิส่ำใดกัน เดี๋ยวสิพาไปขุดเบิ่งหัวเด้อพี่น้อง หญ้าก็จะ หกๆแหน่ บ่ทันได้ฉีดยาเนาะค่ะ บ่ได้ฉีดยาคุมทั้งบ่ทันได้ฉีดยาพร้อมเด้อพี่น้อง ขออนุญาตเด้อค่ะ เดี๋ยวจะขุดให้เบิ่งกัน เดี๋ยวเพิ่งออกไปกันเด้อพี่น้อง ลากก็หลายหลายเลยค่ะ ถือกล่องเอาเองเด้อค่ะ อาจจะเคลื่อนไหว ผิดพลาดจังใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ แล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้4 เดือน ประมาณ17 มื้อแล้วค่ะ นี่เป็นพันธุ์81เพิ่นเอิ้นก้านแดงอีหยังดอกพี่น้องถือบ่ จักไอ้ทางอื่นเพิ่นอาจสิเรียกคนละแบบเนาะค่ะ อันนี้ก็ หัวเนาะค่ะพอได้อยู่ แปลงนี่บ่ได้ใส่น้ำยาจุ่มเด้อค่ะพี่น้อง แต่ฉีดไอ้ ตัว4x100แล้วก็จะลงไอ้ เล่งหัว หยุดต้นเล่งหัวเนาะค่ะ นี่นะคะ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยว ขออนุญาต กลับกล้องเด้อค่ะ นี่ค่ะ หัวเพิ่นกัน ถือว่า ดกอยู่เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยหยังเด้อค่ะ แค่รองพื้นขี้ไก่แกบซื่อๆค่ะ ตอนนี้สิมาฉีดไอ้สตอปต้นให้ลงหัวไหมค่ะ ที่เว้าไปกัน บ่ได้โฆษณายาอิหยังให้เพิ่นเด้อพี่น้อง อันใดมันนั่น ดีมันหยังกะ เว้าให้ฟังให้พี่น้องได้ พิจารณาเบิ่งเอาค่ะ บ่ลองบ่รู้เด้อค่ะ แค่เงิน600 บาท ถือกว่า ยาเผาไหม้อีกพี่น้อง อันนี้ก็บ่ทันได้ ฉีดอิหยังเลยเด้อค่ะ ยาคุมก็บ่ได้ฉีดให้พี่น้องเบิ่งหญ้า ก็ถือว่าผ่านอยู่ดอกพี่น้อง รองพื้นขี้ไก่แกบกับ บ่ได้ฉีดยาคุมนี่แหมพี่น้องหญ้าก็ ถือว่าระดับหนึ่งอยู่ เดี๋ยวฉีดจะตอบต้นลงหัวก่อนยังสิฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะค่ะ กล้องอาจสิสั่น เบิ่งคลิปแล้วสิวินเวียนก็ได้เด้อค่ะ ว่าโน่นบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาไหมค่ะ เดี๋ยวขุดให้เบิ่ง อีกจักเหง้ากันเด้อค่ะพี่น้อง หาหม่องโล่งๆก่อนค่ะ นี่นะค่ะ เดี๋ยวขุดให้เบิ่งอีกต้นหนึ่ง แต่ว่าฮากเพิ่นนี่ก็คักอีหลีเด้อพี่น้อง อ๋อ นี่เพิ่นก็หัวใหญ่อยู่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่า บ่ดกปานใดค่ะ โอ้ย ตัวนี้ออกได้นะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ไอ ช่อง YouTube อีสานบ้านMayka Channel นะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาอัปเดตหลังจากที่ ฉีด4x100แล้วเนาะค่ะ กับ ฉีดสตอปต้นลงหัวเนาะพี่น้อง ค่ะก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้อง ฝากไว้นำแน่เด้อค่ะ บ๊ายบาย